ดราม่าหนัก ทีมฮุนไดเกือบชนะเรดสปาร์ค สามต่อศูนย์ เซต แต่แพ้เพราะอะไร แฟนวอลเลย์บอลถาม โค้ชมองไม่เห็นจริงๆใช่ไหม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันระหว่างทีมฮุนไดและทีมเรดสปาร์คซึ่งแอดเชื่อว่าคู่นี้ค่ะเป็นคู่ที่แฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ ตั้งหน้าตั้งตารอชมรอเชียร์ซึ่งผลก็ปรากฏว่าทีมฮุนไดพ่ายแพ้ให้กับเรดสปาร์คไป สองต่อสาม เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สิบแปดต่อยี่สิบห้า และ สิบสามต่อสิบห้า ซึ่งทำให้แฟนวอลเลย์บอลนะคะ เสียดายแทนฮุนไดมากๆ เพราะว่าเซตที่สองนะคะนำอยู่ ยี่สิบสี่ต่อสิบเก้า แต่สุดท้ายปิดเกมไม่ได้ ซึ่งโมมาทำไป ยี่สิบเก้า คะแนน วิภาวี สิบแปด คะแนน ดาฮยอน สิบสี่ คะแนน เมกาวตี สามสิบแปด คะแนน และบูคิลิก สามสิบเอ็ด คะแนน ส่วนจียุนค่ะทำไป เก้า คะแนนนั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าจากผลการแข่งขันนะคะ ในเซตที่สองนั้นจากที่ทีมฮุนไดเนี่ยนำอยู่ ยี่สิบสี่ต่อสิบเก้า ซึ่งคิดว่าต้องปิดได้แน่ๆ แต่สุดท้ายค่ะก็ปิดไม่ได้ เนื่องจากทางตัวมือเซตนะคะ ส่งให้ทั้งโมมา แล้วก็จียุนค่ะ แต่ว่าไม่สามารถที่จะปิดเกมได้ ติดบล็อกบ้าง แล้วก็ตบออกเองบ้าง ซึ่งนั่นแหละค่ะทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลถามโค้ชนะคะ ทีมฮุนไดเลยว่า มองไม่เห็นจริงๆใช่ไหม สาเหตุที่แพ้เพราะอะไร เนื่องจากทางด้านจียุนนะคะ ต้องยอมรับเลยว่าเกมรับค่ะก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะ รับเสียแล้วก็รับบอลล้น ทำให้แฟนวอลเลย์บอลถามโค้ชกลับว่าทำไมถึงไม่เปลี่ยนโกเยลิมลงมา ซึ่งการแข่งขันวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวของวิภาวีนะคะทำไปถึง สิบแปด คะแนน และแฟนๆวอลเลย์บอลก็มองว่าหากวันนี้ทีมฮุนไดชนะนะคะ วิภาวีน่าจะได้ เอ็ม วี พี เพราะว่าเนื่องจากทั้งเกมรับแล้วก็เกมบุกค่ะ ค่อนข้างที่จะดีมากๆสำหรับเกมรับนะคะ ก็ไว้ใจวิภาวีได้เลยสำหรับเกมบุกเนี่ยก็สามารถช่วยเพื่อนได้ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ เซตแรกนะคะ ทีมฮุนไดเนี่ยสามารถทำได้ดีมากๆ เรียกได้ว่าเกมรับเนี่ยเหนียวแน่นมากๆ เมกาวตี หรือว่าบุคิลิกตีมานะคะ ก็ไม่สามารถทำอะไรทีมฮุนไดได้ ก็สามารถที่จะเก็บชัยชนะไปได้ก่อน ส่วนในเซตที่สองนะคะ ทีมฮุนไดเนี่ยสตาร์ทนำไปก่อน แต่ว่าปิดเกมไม่ได้ค่ะ พ่ายแพ้ไป ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบเก้า ส่วนเซตสามนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการปิดเกมของทางด้านโมมาที่เสิร์ฟ เอส นะคะ ลงเส้นพอดี ก็ชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม สำหรับเซตที่สี่นะคะ ก็ถูกทางด้านเรดสปาร์คเนี่ยนำโด่งเลยค่ะ แต่ว่าก็ตามมานะคะ สิบแปดต่อยี่สิบห้า ส่วนเซตสุดท้ายนะคะ ก็มองว่าทางด้านเรดสปาร์คเนี่ยออกตัวไปได้ก่อน แต่ว่าทีมฮุนไดก็ทำได้ดีนะคะ เนื่องจากเปลี่ยนตัวโกเยลิมลงมาค่ะ ทำให้คะแนนจบไปที่ สิบสามต่อสิบห้า ซึ่งต้องบอกว่าในต้นเซตห้านะคะ จียุนเนี่ยก็รับบอลเสียไป ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลเนี่ยต่างเข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลายเลยค่ะ ว่าทำไมตัวโค้ชเนี่ยถึงไม่ยอมเปลี่ยนโกเยลิมลงไปแทนจียุน เดี๋ยวเรานะคะไปดูคอมเมนต์บางส่วนกันบ้างดีกว่าค่ะ ดูแล้วหงุดหงิดเล่นเสียกันเอง เสียดายจริงๆจะชนะได้อยู่แล้ว ส่งบอลให้แต่จียุน เหมือนโค้ชไม่อยากชนะเราว่านางน่าจะพลาด ส่งให้จียุนติดๆเสียดายแทน ปีนี้โอกาสชิงยาก ฟอร์มไม่เสถียรเล่นแต่บอลโครงสร้าง ฮุนไดพังเพราะไม่เปลี่ยนเบอร์สิบสาม เล่นเหมือนกลัวชนะโค้ชทำไมถึงไม่เปลี่ยน จียุนพาพัง เวลาวิภาวีทำแต้มได้ดีทีมก็แพ้ แต่เวลาทีมชนะน้องสองไม่ค่อยจะมีแต้มเลย สงสารน้องสองมากวันนี้น้องทำเต็มที่มากๆ ทีมฮุนไดถ้าปิดโมมาได้ก็ชนะเลย เล่นลีกเยอะเกินกำลังคงเหนื่อยน่าดู ทำไมแข่งถี่สงสารจังวิภาวี เซตสองจะชนะอยู่แล้ว เสียหลายลูกติดกันเลย น่าจะเอาโกเยลิมมาแทน ถ้าชนะวันนี้วิภาวีน่าจะได้ เอ็ม วี พี เพราะเล่นดีทำคะแนนได้ดี อยากรู้ว่าจียุนลูกรัก ยังไงทำไมถึงโค้ชส่งลงอยู่ได้ เปอร์เซ็นต์การเล่นอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ทุกทีมรู้ดีว่าโจมตีไปที่ใคร แต่โค้ชทีมฮุนไดไม่รู้ ดูแล้วเขาอยากจะแพ้ เมกาวตีตีผ่านตลอด ส่วนโมมาติดบล็อกบ่อยมาก นี่เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนนะคะ ของแฟนๆวอลเลย์บอลที่มองว่าทำไมโค้ชไม่ส่งโกเยริมลงมาในการที่เล่นนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าตัวจียุนเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เกมบุกที่ดีกว่าโกเยริม แต่จากผลงานวันนี้นะคะ ก็มองได้เลยว่าตัวจียุนเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยกล้าเล่นลูก พอตบติดบล็อกไปตบออกไปก็เหมือนจะไม่ค่อยกล้าเล่นค่ะ ก็หยอดไปก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยโต้กลับมาเป็นคะแนนก็ทำให้เสียไปหลายลูก แล้วก็พลาดโอกาสที่จะได้แต้มไปหลายลูกนี่คือสิ่งที่แฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ มองว่าควรที่จะเปลี่ยนโกเยริมลงไปช่วยทีม ไม่งั้นคงจะชนะ สามศูนย์ ไปแล้วสำหรับโปรแกรมในรอบต่อไปของทีมฮุนไดจะพบกับทีมพิงค์สไปเดอร์ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ